สวัสดีค่ะนะคะก็ มาพบกับ นะคะ รีวิวสินค้าอีกแล้วนะคะสำหรับ ครูที่เน้นเรื่องของปฏิบัติการอะไรต่างๆเนาะ เพิ่งได้ของใหม่ชิ้นใหม่นะคะ เป็นอะไรนะอันนี้ส่งมาจากน่าจะมาจากจีนนะ เป็นนะคะบีเกอร์พลาสติกนะคะที่เหมาะสำหรับการทดลองเล็กๆสำหรับเด็กเด็กเล็กนะคะเพราะว่ามันไม่ได้เป็นเครื่องแก้วเนาะที่มันจะแตกแล้วเป็นอันตรายนะคะก็เหมาะสำหรับเด็กประถมปลายนะคะอันนี้ก็ จะเตรียมมาเพื่อใช้ในค่ายสเต็มนะคะ ของวันพุธหน้านะคะเดี๋ยวเรามาเปิดด้วยกันนะคะ เดี๋ยวเราพร้อมกับระบุราคานะคะว่าและระยะเวลาที่สั่งนะ เท่าไหร่นะคะเดี๋ยวเรามา unboxing กันนะคะ ค่ะนี่ก็เป็น พัสดุนะส่งมาอย่างนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะ แกะดูนะคะอันนี้ตอนแกะก็ต้อง ระมัดระวังสักเล็กน้อยนะคะ โอ้ก็ห่อมาค่อนข้างดีนะคะสองชั้นสามชั้นกันไปเลย นะสองชั้นสามชั้นกันไป สำหรับใครที่กำลังมองหาวัสดุอุปกรณ์ที่ ไม่แพงมากนะคะ ราคาพอจะ จัดซื้อจัดหาด้วยได้ด้วยตัวเองนะคะ โอ้นะถือว่าใช้ได้เลยนะคะก็ ตกชิ้นละ22 บาทนะคะเป็นขนาด250นะคะมีสเกลเนาะมีสเกลแล้วก็ความใสก็ไม่ได้ใสมากนะเป็นขุ่นๆนะคะแต่ว่าก็มีสเกลให้เห็นเล็กน้อยนะอย่างไรก็ตามเราไม่ได้เอามาตวงนะคะคือเราจะเอามา คือเราไม่ได้เอามาตวงวัดปริมาตรเนาะแต่เราจะมาใส่เพื่อทำกิจกรรมอะไรบางอย่างนะคะที่ ต้องใช้ นะคล้ายๆกับ บีกเกอร์นะบีกเกอร์ก็เป็นพลาสติกนะคะ ดีทีเดียวนะคะ นี่ก็สั่งมาหลายอันนะตกชิ้นละ22 บาทนะคะเหมือนจะไม่มีค่าส่งนะคะ สั่งในช่วง ประมาณวันที่2อะไรประมาณเนี้ย22นะคะก็ใช้เวลาไม่นานค่ะไม่ถึง2 อาทิตย์นะมาถึงแล้วนะคะเยี่ยมเลยนะคะ จบการรีวิวค่ะ